สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณานะคะ ในช่องของสาวปานกกอกด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์นะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ที พี Skin นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี Coco นะคะ เซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะ ครีมกันแดดนะคะ เจลบำรุงผิวหน้านะคะ ครีมอาบน้ำนะคะ ครีมล้างหน้านะคะ สบู่นะคะ แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปริจิตรนะคะ ซีบัคทอนพาร์ทนะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุนกันเข้ามานะคะ ในนามช่องสาวปานกกอกด้วยนะคะ หรือช่อง YouTube ช่องไหนนะคะ ที่ท่านรักแล้วก็ท่านเมตตาก็ฝากสนับสนุนฝากอุดหนุนกันเข้ามานะคะ แล้วก็มะขามหวานนะคะของสาวปานนะคะ มะขามหวานกกอกก็อย่าลืมอุดหนุนกันเข้ามานะคะค่ะมะขามหวานของกกอกก็ แอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์โทรของสาวปานนะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ก็ นี่นะคะ ก็จะทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ นี่คืออะไร กระปุกออมสินนะคะ ก็ซื้อมาแล้วนะคะ ก็มีแพนนะคะ เตรียมจะเก็บตังค์นะคะ เก็บตังค์นะ หยอดกระปุกนะคะ กระปุกออมสินก็ซื้อมาจากเต่างอยเมื่อวานนี้ หกสิบบาทนะคะ นางไหนะคะ เป็นรูปไหนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ นี่รวยนะคะ เพื่อนบอกแล้วว่ารวยนะคะ นี่สปันก็จะ เก็บเงินนะคะ เก็บเงินนะคะ วันละเล็กวันละน้อยนะคะ ตามกำลังที่จะเก็บได้นะคะ ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาทก็ว่าไปนะคะ ก็จะค่อยๆหยอดลงในกระปุกนะคะ เพื่ออะไรนะคะ ปีหน้าพี่ธกสก็จะทวงหนี้อีกนะคะ เราต้องใช้เงินดอกนะคะ กองทุนหมู่บ้านนะคะ เงินดอกที่หยิบยืมมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะคะ การดอกก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ก็เป็นมูลค่ามหาศาลนะคะ ค่ะ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ก็ แล้วก็ไม่ได้ว่าอวดร่ำอวดรวยนะคะ แต่เราจะ คล้ายๆว่าเราจะรู้จักค่อยๆเก็บ ค่อยๆออมนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เท่าที่เรามีนะคะ ค่ะ เราก็จะออมนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้วันที่สามเนาะ เดี๋ยวสปันก็จะเขียนไว้นะคะ ว่าวันนี้วันที่สามนะคะ เดือนไหน พศไหนนะคะ ครบหนึ่งปีมานะคะ ถ้าเกิดมันเต็มนะคะ หรือไม่เต็มนะคะ เพราะว่าพี่ธกสทวงเรา เราก็จะมาทำการทุบกระปุกนะคะ แล้วก็รวบรวมเงินนะคะ ที่เราเก็บได้นะคะ เพื่อที่จะไปผ่อนดอกเขานะคะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่มีเงินเก็บนะคะ เอฟ ซี เอาจริงๆนะ ตัวของสาวปาน เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายมันเยอะนะคะ มันเยอะนะคะ ลูกก็สองนะคะ ไหนจะค่ารถไปโรงเรียน ไหนจะค่ากินของลูกนะคะ ทั้งสองคน ไหนจะแม่อีกนะคะ รายได้ YouTube ก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ยากลำบากนะคะกว่าจะผ่านร้อยเหรียญนะคะถ้าไม่ได้ เอาจริงๆถ้าไม่ได้สติกเกอร์นะคะจาก เอฟ ซี นะคะพี่สาวใจดีนะคะค่ะจากอเมริกานะคะก็ยากที่จะผ่านนะคะในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับสติกเกอร์นะคะของพี่สาวนะคะพี่สมรด้วยนะคะที่ให้มานะคะค่ะก็เดี๋ยวจะเขียนตูดไว้นะคะอ่ะเอาเมจิกมาเนาะเขียน เขียนตูดนะ แล้ววันแรกสาวปานจะออมเท่าไหร่นะคะก็ บอกได้นะคะค่ะจะเฉลยบอกสามทับสามทับ หก เจ็ดอืม เขียนชื่อด้วยดีกว่า นี่เขียนไปแล้วนะคะค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ สามทับสามสาวปานกกอกนะคะ นี่เนาะ ค่ะ เขียนไว้นะคะแล้วก็จะหยอดกระปุกนะคะคำว่ารวยก็สาธุนะคะ นี่ ก็วันนี้ก็เลิกงามยามดีเลิกสะดวกนะคะหลังจากที่ทำบุญมานะคะเดี๋ยวสาวปานก็จะขอหยอดกระปุกใส่สัก ยี่สิบเก้าบาทนะคะเลขเก้าก็ถือว่าเลขดีนะคะสองเราเก้าพร้อมกันนะคะยี่สิบเก้าบาทนะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะแหกมานนะคะหยอดกระปุกนี้ลงไปนะคะ ก็ เล็กๆน้อยๆนะคะก็ถือว่า ดีกว่าเราไม่มีเก็บไม่มีกินเลยเนาะค่ะนะคะนี่แหละเวลานั้นมาเราค่อยดิ้นรนหานะคะค่ะมันก็ ยากพอสมควรนะเงินก็นะคะ นี่ หยอดลงในกระปุกแล้วนี่ครบแล้วนะคะเตรียมตัวรวย รวย <laughs> ไม่รวยก็ช่างแต่ขอให้มีกินมีใช้นะคะค่ะก็ สินค้านำเสนอนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะก๋วยเตี๋ยวเลอเลอรสนะคะก็อย่าลืมอุดหนุนกันเข้ามาอย่าลืมสนับสนุนกันเข้ามานะในนามช่องของสาวปานนะคะอร่อยมากเลยก๋วยเตี๋ยวเลอเลอรสนะคะอร่อยจริงๆนะคะอร่อยสาวปานก็ชอบกินนะคะแล้วก็สินค้านำเสนออีกด้วยนะคะเป็น ที พี Mix Oil นะคะ Mix Oil นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะอาหารเสริมนะคะสารสารสกัดนะคะมากมายนะคะนานาชนิดนะคะก็ อุดหนุนกันเข้ามานะช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะเพียงกระปุกละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะซื้อหนึ่งยังแถมให้อีกหนึ่งนะคะกินแล้ว คุ้มกินแล้ว รับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเป็นอาหารเสริมบำรุงสายตาบำรุงหลายๆอย่างนะคะแก้ปวดเมื่อยต่างๆนานานะคะนี่หยอดแล้วนะคะก็ นี่นะคะก็เป็นแนวให้คิดนะคะบางคนนะโอ้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าสาวปานปีที่แล้วมาถ้าไม่หยอดใส่กระปุกนะพี่ธกสนะคะหรือกองทุนหมู่บ้านนะคะเรียกเก็บเงินเราจะไม่มีเลยนะคะเราจะไม่มีไปหาหยิบยืมเขาก็เป็นดอกต่อดอกแล้วนะคะเราก็จะพยายามเก็บนะคะวันละเล็กวันละน้อยนะคะค่ะได้เท่าไหร่นะคะเราก็ค่อยประหยัดเอานะคะประหยัดใช้นะคะขออนุญาตแคปรูปก่อน รวย <laughs> รวย อืม นี่แหละ มันยากแต่บางคนก็มีแบงค์ธนาคารก็จะดีหน่อยนึงนะคะ มีธนาคารก็เพราะว่าเออบางคนไม่มีภาระอะไรมากมายก็ มีไปนะคะ นี่เก็บไว้แล้วนะคะ เก็บไว้ อืม อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนมะขามหวานด้วยนะคะเผื่อจะได้มีเงินเล็กๆน้อยๆหยอดใส่กระปุกนะคะสาปานขายอะไรก็ไม่ว่าจะเป็นผ้าคามผ้าคลุมไหล่นะคะ น้ำพริกนะคะปลาแห้งนะคะปลาย่างนะคะ น้ำพริกปลาร้าน้ำพริก อะไรต่างๆนานา ก็อย่าลืมอุดหนุนกันเข้ามานะคะ ค่ะอุดหนุนกันเข้ามานะคะค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็อุดหนุนกันเข้ามานะ ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ของ ที พี Skin นะคะร้อยกว่าบาทนะคะ ร้อยเก้าสิบบาทก็ต้องขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อุดหนุนนะคะ ที พี Skin นะคะในนามช่องสาวปานกกอกนะคะ ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไปนะคะ เดือนนี้นะคะ ก็เฉลยแล้วกันนะคะ เฉลยค่าคอมของเดือนนี้ด้วยนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะค่ะก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะจะ รักเมตตานะคะ ช่องไหนนะคะ YouTube ช่องไหนนะคะ ก็เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนี้ก็ เราก็ ดีใจนะที่ เอฟ ซี ยังรักเรานะคะ ยังเมตตาเรานะคะ ยังคิดถึงเรานะคะ ซื้อในนามช่องสาวปานกกอกนะคะ ก็ เฉลยค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะค่ะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะค่ะก็ขอบคุณนะคะ ทุกแรงใจแรงกายนะคะ ที่มีให้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นสาระดีๆนะคะ ที่ทำให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ ไม่มีจุดประสงค์ใดๆ แล้วก็ไม่มีจะทำให้ดราม่าอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากมายเลยจ้ะนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รักหน้านะคะ